สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก ผมบอกก่อนว่าถ้ากำลังหารถที่สมรรถนะดีเนาะนั่งแล้วนุ่มสบายอะไรอย่างเงี้ย คันนี้ไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้ามองหาศิลปะมองหาสไตล์ อะไรพวกนี้นะครับ ผมขอแนะนำ Mini Cooper Countryman คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้เป็นรถปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูดีกว่าว่าเจ้าคันนี้สวยแค่ไหนนะแล้วก็ที่สำคัญน่ารักขนาดไหนแล้วมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าตัวรถนะผมบอกก่อนเลยว่า มันเป็นรถที่แบบมี story มีเรื่องราวนะครับเหมาะกับการเสพศิลปะนะครับมีสไตล์สุดๆนะเอาพูดตรงๆรถราคาแพงกว่านี้มีไหมมีแต่ขับแล้วก็อาจจะกลมกลืนกับคนทั่วไปเนาะแต่ขับรถแบบเนี้ย ใครเห็นใครก็แบบมองมาเฮ้ยรถน่ารักดีนะใครลงมาจากรถอะไรเงี้ยพูดตรงๆนะครับมันมีสไตล์นะครับอย่างแรกนะครับนี่โลโก้ Mini เอกลักษณ์สุดๆนะบนฝากระโปรงนะครับแล้วฝากระโปรงเขาเนี่ยไม่ใช่ฝากระโปรงเรียบๆนะมันมี detail มี layer มีมิตินะ สวยงามอ่ะน่ารักนะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมมีทั้งช่องลมหลอกและช่องลมจริงนะครับผม สวยงามนะเป็นโครเมียมเดินถัดมาต่อเลยดีกว่านะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมและที่สำคัญการใช้สอยเนี่ยมันครบแน่นอนเพราะว่าด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับย้อนกลับมาดูไฟหน้านะมีโครเมียมเดินรอบๆอ่ะเขาตกแต่งอ่ะทำให้รถมันดูมีมิติเห็นไหมเขาใส่ใจรายละเอียดนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันเป็นการเสพศิลปะเนาะรถ Mini เนี่ยเพราะฉะนั้น detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้สำคัญมากๆนะถัดมาเลยเห็นไหมมีสีดำเดินบนซุ้มล้อนะครับเรามาดูกันที่ล้อนะครับผมคันนี้นะจะเป็นขอบ 18 จากโรงงานนะนี่โลโก้ Mini ตรงกลางนะครับซีรีส์ยางจะเป็น 22545R18 นะครับส่วนยางอันนี้จะเป็นยางปี 2019 นะครับผมแล้วก็ดอกยางเนี่ยใช้คำว่ายังสมบูรณ์อยู่นะดูได้เลยนะครับนี่ ไม่มีการแตกหรืออะไรเลยนะก็ คิดว่านะครับเอาไปยังใช้งานได้อยู่สักปี 2 ปีนะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะเอาไปใช้ต่อได้เลยตามมาต่อนะครับนี่บนซุ้มล้อเห็นไหมจะมีโครเมียมเดินคาดมาอย่างนี้แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะมันมีสไตล์นะครับรถคันนี้มันมีสไตล์นะมันไม่ใช่แบบเรียบๆทั่วไปแล้วนะครับกระจกมองข้างเป็นไง เป็นสีดำเงาเป็น no black เห็นไหมน่ารักไหม คือมันมาอยู่กับรถเนี่ยมันน่ารักมากนะคืออย่างที่ผมบอกมันมีการไล่เฉดสีเห็นไหมครับมันคือศิลปะนะครับ Mini แล้วก็ที่สำคัญเลยนะเอกลักษณ์ของเขาเลยเส้นโครเมียม ตรงเนี้ย ที่มันจะเดินรอบคันนะมันไม่ใช่แค่เดินด้านข้างนะครับมันเดินด้านหน้าไปนู่นรอบคันเลยนะเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาผมบอกแล้วมันเป็นการเล่นได้แบบสวยงามแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงขอบกระจกเนี่ยนี่เป็นสีเป็น no black นะรวมถึงข้างบนหลังคาเป็น black top ใช่ไหมมันทำให้เวลาเรามองมาเหมือนแบบรถมันแบบโล่งมันโปร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นลูกเล่นของเขานะครับถัดมาด้านจากประตูนะครับจะเป็นโครเมียมแล้วก็การเปิดเนี่ยก็ด้านในมันจะมีที่จับอยู่นะกดเข้าด้านในนะครับแล้วค่อยเปิดออกมานะครับนี่นะครับ เขาก็ดีไซน์มาน่ารักดีนะครับแล้วก็นี่ สติกเกอร์เห็นไหม มีสติกเกอร์มอกด้วยเนาะแต่อันนี้ดีหน่อยมันแปะมาจากข้างในนะไม่ได้แปะจากข้างนอก เพราะถ้าแปะข้างนอกนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคันนะบางคันโดนน้ำโดนแดดโดนฝนเก่าไปแล้วเนาะอันนี้อยู่ข้างในมันก็เลยดูไม่เก่านั่นเอง ถัดมามาดูหลังรถดีกว่า ชอบท้ายรถของ Mini Countryman มากเลยนะครับ เรามาดูกัน เห็นไหมพออยู่หลังรถเริ่มรู้สึกอย่างว่า รถมันมีขนาดที่แบบไม่เล็ก มันแบบดูกว้างใหญ่ไม่เหมือนกับที่แบบเราคิดว่าเฮ้ย Mini ต้องคันเล็กหรือเปล่าไม่ใช่นะมันดูกว้างใหญ่มากๆนะครับนี่นะครับโลโก้ Mini นะเอกลักษณ์สุดๆนะครับนี่ Countryman นะครับแบบของเขานะครับมีนี่นะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้แล้วดูดิ เห็นไหมตรงกรอบป้ายทะเบียนมีโครเมียมด้วยผมบอกแล้วว่า Mini เนี่ยมันคือแบบ มันคือการเสพศิลปะมันคือ detail ที่เขาทำออกมาในแต่ละอย่างให้แบบดูสวยงามนะมันไม่ใช่แค่แบบเป็นรถธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็ดูไฟท้ายของเขานะเนี่ยมันน่ารัก แล้วก็มีโครเมียมเดินแบบอย่างเงี้ย นะครับ มันดูแบบอยู่บนจุดกึ่งกลางระหว่างขอบมุมนะมันสวยน่ารักมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจะเปิดฝาท้ายนะของ Mini นะ อ่ะ บางคนไม่รู้เปิดตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ตรงโลโก้นี้ ใช้วิธี ง่ายๆนะครับกดตรงนี้เข้าไปใช่ไหมครับพอกดปุ๊บเราก็ใช้ตรงนี้ยกขึ้นมาเรียบร้อย เห็นไหม ฝาท้ายไม่หนักเพราะว่ามีโช้คช่วยอยู่นะครับโอเคนะถึงแม้ไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแต่ ไม่ต้องใช้แรงยกเลยด้านท้ายก็ถือว่าการใช้งานก็ จุความจุเนี่ยผมว่ามี400 ลิตร up นะครับก็ถือว่ากว้างใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่เก็บของมาให้นะแล้วก็ เบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับเป็น40 20 40เนาะ ก็ถ้าพับลงไปก็ได้ที่เก็บของเพิ่มอีกเยอะมากๆเลยนะครับหรือแบบใช้ขนของอ่ะผมว่าได้ใส่จักรยานก็ได้เนาะบางคนบอกว่า Mini ใช้ Mini จะไปปั่นจักรยานขนถุงกอล์ฟอะไรเงี้ยได้ไหมยังไงก็ได้ครับมันกว้างขนาดนี้นะโอเคดูสภาพนะครับสภาพผมบอกเลยว่ายังใหม่มากๆนะทุกส่วนนะครับมันเป็นการบ่งบอกสภาพรถคันนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วกันเนาะ ว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีไหมนะครับคันนี้ไม่ เลขไมล์คันนี้ผมบอกก่อนว่าอยู่แสนต้นๆนะเนี่ยสภาพมันบ่งบอกเลยว่าแสนต้นจริงหรือเปล่ากอมาหรือเปล่า อย่าไปดูเลขไมล์นะครับว่าแบบ ไมล์เยอะไมล์น้อยนะครับเพราะบางผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราไปซื้อรถอ่ะคนอื่นกอไม่กอนะแต่ที่เราไมล์แท้แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เอามาประกอบการตัดสินใจนะครับคือพวก detail ต่างๆภายในรถพวกนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกได้ดีที่สุดนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายใน Mini ดีกว่าผมจะบอกเลยภายในอ่ะน่ารักมากๆนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ภายในเจ้า Mini Cooper นะถึงชื่อจะเป็น Mini แต่ดูหุ่นผม ผมนั่งมันได้สบายเลยการขับขี่ถนัดมือนะครับพวงมาลัยจับถนัดมือเลยที่ว่างเหลือเยอะๆนี่ที่วางแขนสบายมากนะครับก็มาดูสภาพคันนี้ก่อนอย่างที่ผมบอกสภาพรถนะครับ เลขไมล์เป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่บางทีเราไม่แน่ใจว่าเจอไมล์แท้ไม่แท้ให้ดูทั้งภายในและสภาพห้องเครื่องเป็นองค์ประกอบนี่เริ่มที่นี่เลยคอนโซลมันจะเหมือนเป็นเกล็ดงูปะ แล้วก็เป็น soft นะนุ่มๆนะครับ เนี่ยใหม่มากๆไม่มีคราบไม่มีรอยไม่มีแบบการฉีกขาดใดๆเลยนะถัดมามีสีเงินนะครับนี่นะครับ นี่ตัดมาแล้วก็มีเก๊ะข้างล่าง เป็น soft ด้วยนะครับผม โอเคถัดมาเลยมาดูกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่มีโลโก้ Mini นะเอกลักษณ์สุดๆของเขานะแล้วก็มีวงกลมเนี่ยเป็น no back อยู่ตรงกลางเนาะก่อนจะเป็นแต่นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสภาพแบบ ไม่มีการลอกอ่ะ ใหม่สุดๆผมบอกเลยเนี่ยแหละครับเวลาดูรถให้ดูที่สภาพพวกนี้มาประกอบว่า สภาพรถสอดคล้องกับเลขไมล์ไหมนะครับผมถัดมาเลยนะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงไปขึ้นปุ่มสั่งการด้วยเสียงขวามือจะเป็น cruise control แล้วก็ตรงนี้2อันก็จะเป็น paddle shift paddle shift เนี่ยต้องบอกก่อนว่า อย่างงนะว่าเฮ้ยอันขวาขึ้นอันซ้ายลงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับทั้ง2อันทั้ง2ฝั่งใช้งานเหมือนกันแต่บางทีแบบบางคนขับมือขวาบางคนขับมือซ้ายใช่ไหม ดันลงไปก็จะเป็นเพิ่ม แล้วก็ดันกลับมาจะเป็นลดนะครับผมเหมือนกันทั้ง2ฝั่งเลยนะครับผมแล้วก็ปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยวมันจะสลับนะกับปกติรถญี่ปุ่นที่เราใช้ใช่ป่ะไฟเลี้ยวเราอยู่ตรงนี้ได้เลยนะแต่อันเนี้ยข้างขวาจะไม่ได้เป็นไฟเลี้ยวข้างขวาจะเป็นปัดน้ำฝนอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ซ้ายมืออะไรพวกนี้นะครับ ถัดมามาดูตรงกลางนี่คือไฮไลท์ที่ผมชอบที่สุดในรถคันนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดในรถคันนี้ก็คงหนีไม่พ้นไฟฉุกเฉิน <laughs> ทำไมถึงชอบดูดิ น่ารักไหมดู เนี่ยผมถึงบอกว่า Mini มันเป็นรถแบบ การซื้อรสนิยมนะครับมันเป็นรถที่มีสไตล์นะครับเราเสพศิลปะของเขานะครับตรงกลางก็จะมี หน้าจอนะความเร็วนะแล้วก็ ตรงหน้าจอตรงหลังพวงมาลัยก็มีเหมือนกันแต่ตรงกลางก็มีมาให้แล้วก็เวลาที่เรากดพวก traction control อะไรเงี้ยไฟมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับผมลองกดให้ดูเห็นไหม เห็นไหมมันก็จะมีไฟมาขึ้นนะรวมถึงเราสามารถกดสั่งการด้วยปุ่มเมนูตรงกลางได้เนาะดูระบบต่างๆของรถนะ เนี่ย vehicle information ดูลมยางดูอะไรต่างๆ สามารถดูจากหน้าจอนี้ได้เลยนะ มันดูมีสไตล์มากเลยอ่ะ มันแบบดูไม่เหมือนรถทั่วไป รถทั่วไปอย่างเต็มที่เราเห็นก็จอเหลี่ยมๆใช่ไหม touch screen อันนี้ต่อให้มันไม่ต้อง touch อ่ะ แต่คือแบบมันมีสไตล์อ่ะครับมาเอาพูดตรงๆนะนี่ก็ปุ่มปรับเครื่องเสียงเนาะ เพิ่มเสียงเปลี่ยนคลื่นอะไรก็อยู่ตรงนี้เลยนะ มันแบบ มีสไตล์สุดๆถัดลงมาแอร์ปรับอุณหภูมิได้นะครับ เป็นระบบออโต้ด้วยนะครับผมปรับทิศทางแอร์ได้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการสั่งการของเขาเนี่ย เปิดไฟตัดหมอกอะไรพวกเนี้ยเห็นไหม เออมันมีสไตล์มีโหมดสปอร์ตด้วยอยากขับซิ่งก็เปิดโหมดสปอร์ตไป central lock เนาะแล้วก็ traction control สามารถปิดได้นะครับ ถ้าไม่อยากใช้นะ แล้วก็ที่วางแก้วที่จุดบุหรี่นะ มีที่วางของปุ๊บ เกียร์ดูสิ น่ารักไหม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ ปรับเป็น manual ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ไว้แบบควบคุมภายในหน้าจอเนาะ เราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะ เป็นแบบ ใช้ง่ายอะ่ะ เรียกว่าเป็นอะไรดี command center แล้วกันเนาะ ถัดมา <laughs> อันนี้ก็น่ารัก เบรกมือ เบรกมือเหมือนเราเล่นเกมอยู่นะครับ มันจะเป็นแบบการจับขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะ มีช่องเสียบ USB เสียบออกมาให้ แล้วก็มีนี่ตรงกลางมีอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็น อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นที่ใส่แว่นนะ เป็นที่ใส่แว่นเนาะ สามารถถอดออกไปเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็น่ารักนี่ มีโลโก้ Mini มาให้นะ แล้วก็ที่วางแขน ที่วางแขนก็จะเปิดออกมาใส่ของได้เนาะ โอเค แล้วก็ทางขวานะครับผม คันนี้เป็นระบบ push start เวลาจะสตาร์ทก็เอากุญแจเสียบเข้าไปในช่องเนาะ แล้วกดสตาร์ทนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนอกจากจะน่ารักแล้วยังเป็นปรับและพับไฟฟ้านะ รวมถึง กระจก4บานเนี่ย เป็นออโต้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันเต็มสุดๆนะ แล้วก็นี่ ตรงกลางดู มีสไตล์ไหมมีสไตล์ไหม มีสไตล์สุดๆเลยนะ นี่นะ เป็นรถที่มีสไตล์มากๆนะครับ ปุ่มอะไรเงี้ยมันแบบเป็นศิลปะชั้นดีนะ แอร์แบ็กแน่นอนนะครับ เต็มๆนะ รอบเลยนะ เอาไปสบายใจหายห่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไปนั่งข้างหลังดีกว่า ว่า Mini เนี่ยข้างหลังนั่งได้จริงไหมนะครับ หรือนั่งได้แค่คนขับคู่หน้านะ โอเค ตามผมมาเลยครับ ไปไปไปขึ้นไปนั่งท้ายกันดีกว่า โอเค เฮ้ย นั่งได้นี่ headroom เหลือประมาณ 4 นิ้ว headroom ได้ 4 นิ้วเนาะ เยอะอยู่นะ legroom ก็เหลือๆเนาะถึงผมจะปรับเบาะขึ้นไปแต่ว่าก็เห็นชัดเจนว่ามันเหลือแล้วก็ มันโดยสารได้จริงอ่ะ แล้วก็นี่ ข้อเสียเดียวของเจ้า Mini นะก็คือ ไม่มีที่วางแขนตรงกลาง แต่ไม่เป็นไรก็ใช้วิธี นี้แล้วกันนะครับ ที่วางแขนไม่มีก็เอาไอเนี่ย ลงมาเป็นที่วางแขน ใช้แทนอย่างนี้ก็ได้นะก็โอเคเหมือนกันแต่ detail มันอาจจะแบบ เป็นพรมเนาะอาจจะไม่ชอบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่จริงๆแล้วก็นั่ง2คนกำลังดีนะครับนั่ง3คนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแล้วก็นี่นะครับเบาะหลังก็จะมีที่ใส่เอกสารมาให้นะครับตรงกลางก็จะมีอะไรที่วางของเป็นแบบ อะไรนี่ที่เขี่ยบุหรี่ใช่ไหม มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้นะครับสามารถถอดออกได้เนาะ อันนี้เขาใส่น้ำหอมเข้าไปอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้จริงอะถือว่านั่งได้จริงสภาพเบาะสวยงามเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพห้องเครื่องดีกว่าแล้วก็ ไปดูพวกโครงสร้างนะว่า เนี่ยสภาพภายในสวยๆอย่างเงี้ยโครงสร้างเป็นยังไงนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องนะ detail เขาดีนะดูฝากระโปรงดูดิมันไม่ใช่ฝากระโปรงเรียบๆเนาะมันแบบดูมี detail อย่างที่ผมบอกมันดูเป็นศิลปะมากๆนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 cc Common Rail นะครับ คันนี้ 122 แรงม้านะครับผมถามว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันไหม เอาพูดตรงๆดีกว่าเขาเคลมมาว่าอยู่ 18 โลลิตรเนาะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเรื่องประหยัดน้ำมันมันอยู่ที่อัตราแบบการใช้งานของแต่ละบุคคลนะอย่างล่าสุดผมขับรถอ่ะผมไม่ใช่คนขับรถเร็วใช่ป่ะ ผมใช้ได้เกินที่บริษัทเคลมมาอีกที่ว่าใช้ได้กี่โลลิตรนะครับคันนี้ถ้าเอาไปขับประหยัดอ่ะอาจจะได้มากกว่า 18 ด้วยซ้ำนะแต่ถ้าใช้ในเมืองก็ 14 15 ชิวๆเนาะโอเคมาดูสภาพเลยดีกว่านี่ โลโก้ Mini สภาพห้องเครื่องสวยสุดๆแห้งๆไม่มีรอยรั่วซึมไม่มีคราบเขม่าใดๆเลยนะครับผมและที่สำคัญคันนี้โครงสร้างเดิมสุดๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะ เดิมไหมเดิมมากเนาะแล้วก็ detail การตกแต่งของเขาเนี่ยดูไล่มาเลยไล่มาเลยเห็นไหม ทุกจุดนี่เอาดู arc ตรงกลางดีกว่าคมๆชัดๆเลย นะ แล้วก็ถ้าสมมติ <laughs> ถ้า cooper ไปเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยน่าจะเรื่องใหญ่นะครับมันน่าจะทำให้แบบ detail มันเป็นขนาดนี้ไม่ได้นะอันนี้คือเดิมโรงงานแน่นอนเนาะนี่อ่ะมาดูแผงนี่ข้างหน้านี่ เลขตัวถังเห็นไหมนี่นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะในส่วนของหน้ารถนะครับ ถัดมาต่อนะครับประตูบานหน้า ฝั่งคนขับนะครับ โอเคผมขออนุญาตนะครับ โอเคสวยจัด นะครับไล่ขึ้นมาเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆเนาะไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ โอเคมาขอดูประตูบานหลังฝั่งคนขับต่อเลยดีกว่านะครับ มามีฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะครับขออนุญาตนะครับโอเคนะดูเลยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะคันนี้นะ งานดีอ่ะ มาดูฝาท้ายต่ออีกแล้วนะครับผมควรจะเปิดฝาท้ายทิ้งไว้เลยเนาะ โอเคน็อตฝาท้ายนะครับ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับผม serial คมๆชัดๆนะไล่ไปต่อทางนู้นเลยนะครับไม่เคยแกะนะเดิมจัดเลยนะดูนี่ ตรงกลางเลยแล้วกันนะ ชัดๆนะเพราะฉะนั้นคันนี้เดิมนะ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะผมย้ำเสมอนะครับว่ารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับไปซื้อรถทั้งทีผมแนะนำนะต่อให้ไม่ได้ซื้อกับผมก็ตามไปแกะให้ครบรถมันไม่ใช่ราคาถูกๆนะไม่ใช่บาท2บาทนะจะซื้อทั้งทีดูให้ครบนะครับผมโอเค มาดูประตูบานนี้กัน นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับ รับประกันเลยโครงสร้างเดิมแน่นอนสวยๆนะผมย้ำลูกค้าเสมอนะดูรถดูให้ครบนะครับผมบอกก่อนเลยว่าผมมาแสดงความจริงใจให้เลยนะว่าผมเอาจุดที่ควรจะต้องดูทั้งหมดลูกค้าจำไปใช้ได้เลยนะครับไปซื้อรถกับใครก็ตามจำวิธีนี้ไปใช้แล้วไปดูอย่างนี้นะครับผมโอเคนะ มาเข้าไปดูเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตัดเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะ คันนี้สวยไหมสวยสุดๆเลยนะนี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนี่สติ๊กเกอร์โมเดล อยู่ครบนะโอเคเหลือขั้นตอนสุดท้ายไปทดลองขับเนาะเดี๋ยวผมไปทดลองขับแล้วบอก feeling ในการขับขี่ให้ดูว่าเจ้า Mini เนี่ยขับขี่เป็นยังไงนะครับตามผมมาเลยครับ ไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ feeling การขับเป็นยังไงเนาะแล้วคันนี้สภาพสมบูรณ์ไหมนะ เกียร์ออโต้อยู่แล้วไปเลยเครื่องยนต์ดีเซล ก็ feeling ก็ต้องบอกนะครับว่า คือผมมาลองรถมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆนะ พวงมาลัยก็จะบอกว่าหนักไหม ไปเทียบกับ Isuzu Mu X แล้วกันอันนี้เบากว่า ไม่เท่า Isuzu Mu X แต่ถามว่าเบาแบบเหมือนพวกแบบ Ford อะไรพวกนี้ไหมไอ้พวกนั้นคือเบาเกินนะครับแต่ถามว่าขับยากไหมไม่ยากนะเนี่ยมือเดียวได้อยู่นะครับ ช่วงล่างก็ขึ้นมาหลายเนินแล้วเนาะก็ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์ดีไม่มีเสียงอะไรเลยแต่ความแน่นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ารู้สึกได้เลยว่ามันแบบ มีความแน่นมากนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่โอเคคันหนึ่งเนาะแต่ถ้าอยากขับสบายอะไรเงี้ยผมพูดตรงๆนะ มันอาจจะไม่ได้ขับสบายเหมือนพวก Toyota Camry อะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่ที่แน่ๆขับไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองเนาะรถมันน่ารักนะครับถ้าถามถึงคุณผู้หญิงนะคุณผู้ชายที่แบบมีแฟนอะไรเงี้ยก็ต้องบอก แฟนก็คงแบบมี Mini อยู่ในใจอ่ะที่เป็นรถที่แบบติดอันดับที่เขาอยากได้พูดตรงๆนะครับ โอเคนะคันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับอ๋อเกือบลืมแล้วผมเกือบเปิดไฟเลี้ยวผิดทางนะครับเนี่ยฟังเสียงไฟเลี้ยวดิ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมันเป็นรถที่มีรสนิยมมากนะครับก็คันนี้ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมลงไปสรุปราคาและโปรโมชั่นให้ฟังด้านล่างดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ หลังจากที่เราดูมารอบคันนะครับดูฟังก์ชันต่างๆนะครับถึงแม้ว่าจะชื่อ Mini แต่ไซส์เขาไม่ Mini เลยไซส์ขนาดผมนั่งสบายเบาะหลังก็ยังนั่งได้อยู่เนาะพูดง่ายๆ ไม่ได้เป็นรถสำหรับคุณสุภาพสตรีอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้สุภาพบุรุษอย่างเราก็สามารถใช้รถสไตล์นี้ได้แล้วนะครับผมแล้วไมล์คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใช้มาปกติมากๆเนาะตกวันหนึ่งไม่ถึง10โลเลยนะครับผมขอย้ำอีกที รถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Mini Cooper Countryman คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 สำหรับราคาผมขายเพียงแค่ 899,000 บาท ประหยัดไปเป็นล้านนะครับผมที่สำคัญนะซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับเรามีรับประกันให้ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโล เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะเอาไปใช้สบายใจหายห่วง เราพร้อมดูแลหลังการขายให้คุณลูกค้าทุกๆ คนนะครับและพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกค่ายเลย มาหาเราเดี๋ยวเราแนะนำให้อะไรเหมาะกับคุณนะโทรเข้ามาปรึกษาเรานะครับและโปรโมชั่นดีๆนะขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 0%นาน 1 ปี หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.89% ตลอดอายุสัญญานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Mini Cooper Countryman น่ารักน่ารักคันนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่ารถดีๆคันหน้าเนี่ย ผมจะเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.